สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้มาบริษัทโฮมวันศรีสะเกษครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับกระเบื้องว่าช่างบริษัทเพิ่นออกแบบไปฮอดไสแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งความคืบหน้าข้างในครับไปฮอดไสพี่น้อง ใครคลิปนี้เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นาย ชาแนล ครับมาเบิ่งความคืบหน้าว่าช่าง เพิ่นออกแบบห้องน้ำ3ห้องไปฮอดไสแล้วพี่น้องนี่ครับ โฮมวันศรีสะเกษครับนี่พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง FC ครับนี่พามาเบิ่งครับ ลายกระเบื้องห้องน้ำบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ มีให้เลือกมากมายครับบริษัทโฮมวันศรีสะเกษพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์กระเบื้องเฮาพี่น้อง นี่ครับลูกค้าก็หลายครับนี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นกระเบื้องลายห้องน้ำครับ นี่ลายห้องน้ำบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ สิไปให้เลือกอีกเทื่อนึงครับให้น้องอุ๋งอิ๋งเลือกอีกเทื่อนึงว่า สิถูกใจบ่ว่าช่างเพิ่นออกแบบ ออกมานี่ถูกใจน้องบ่ครับนี่ ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นกระเบื้องลายต่างๆพี่น้อง นี่ครับเป็นกระเบื้องลายต่างๆอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนพี่น้องอันที่ช่างบัวเพิ่นเว้นไว้หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ว่าเพิ่นสิเอาลายใดครับ มีหลายลายพี่น้อง มีราคาติดไว้นำครับ นี่ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นสิใช้ลายนี้ครับ ลายนี้พี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องพื้นครับพื้นห้องโถง มีเลือกให้เลือกหลายลายพี่น้องนี่ครับ มีให้เลือกหลายลาย อันนี้ลายหินอ่อนครับกระเบื้องห้องโถง นี่ครับ กระเบื้องเขาจะมีอีกหลายลายพี่น้องนี่ครับแล้วแต่ลูกค้าสิเลือกครับ นี่ครับส่วนมากลูกค้าเพิ่นสิใช้กระเบื้องลวดลายนี่พี่น้อง นี่ครับ ออกลายขาวๆครับหินอ่อนแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลายเรียบๆครับ นี่ มีให้เลือกหลายครับพี่น้องใครอยากเข้ามาติดตามโฮมวันศรีสะเกษครับนี่ เลยบิ๊กซีมา นิดนึงพี่น้อง ประมาณ600เมตรครับกระเบื้องหลายลายมีให้เลือกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับภาพ3มิติครับนี่ นี่ครับ บริษัทโฮมวันเพิ่นออกแบบให้ครับนี่ครับอันนี้ก็เป็น ลายห้องน้ำครับ
อันนี้ห้องน้ำที่3
นะครับ สร้างเพิ่นก็ออกแบบให้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ห้องน้ำ3ห้อง นี่ครับ นี่ บรรยากาศ โฮมวันศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเฒ่าแก่ผมก็ เบิ่งภาพ3มิติอยู่ครับว่า ห้องน้ำเป็นจั่งใดครับความคืบหน้า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ ให้ช่างทุกทีมครับพี่น้อง ความคืบหน้าเฮาก็ได้ เบิ่งภาพ3มิติคร่าวๆให้พี่น้อง FC ได้เบิ่ง นะครับ กระเบื้องแต่ละลายพี่น้อง นะครับ ออกแบบห้องน้ำแต่ละหลังสิบ่คือกันนะครับ3ห้องสิแตกต่างกันไปครับห้องน้องอุ๋งอิ๋งก็อีกแบบหนึ่งครับห้องแม่หน่อยก็อีกแบบหนึ่ง ห้องนายห้างเฮาครับห้องน้ำ บอสโจ เพิ่นก็อีกแบบหนึ่งครับ แต่ละลายก็บ่คือกันพี่น้อง นี่ครับ ใครอยากมาเลือกซื้อของครับ บริษัทโฮมวันศรีสะเกษครับ นี่ มีของให้เลือกมากมายพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งกระเบื้องแต่ละลายครับ พาพี่น้องทัวร์ครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ ส่วนมากเพิ่นสิใช้กระเบื้องลายนี้ครับ กระเบื้องเฮาก็สิแผ่นใหญ่แบบนี้พี่น้อง แต่ละแผ่นก็สิบ่คือกันเด้พี่น้อง กระเบื้องแต่ละลาย อันนี้ก็สิเป็นลายออกหินอ่อนแหน่จักหน่อยครับ ขาวๆ รอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเลือกแบบใดแม่หน่อย เพิ่นบ่มีเวลามาเลือกอยู่พี่น้อง ส่วนช่างเฮาก็ออกแบบให้เบิ่งกันคร่าวๆครับ อันนี้ก็สิเป็นมุกข้างหน้าพี่น้อง หม่องเสานี่ครับ ลายหิน นี่กระเบื้องลายหินครับ นี่ก็สิประมาณนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ลายหินที่มุกข้างหน้าที่ช่างบัวเพิ่นเหลือไว้ให้นี่ครับ มีหลากหลายครับ แล้วแต่สิเลือกเอาครับ นี่แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ให้เบิ่งกันคร่าวๆครับ นี่ครับ บางคนก็สิเป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องลายหิน นี่ครับ แบบนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่ายครับ เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ครับ ราคาก็พอเบิ่งได้พี่น้อง ใครอยากมาเลือกสร้างบ้าน นี่ครับ มุกเสาข้างหน้า ก็จะเป็นภาพมิติแบบนี้ครับ สามมิติแบบนี้ เอาละครับ คลิปนี้ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทุกทีมครับ เพิ่นออกแบบให้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ ผมก็พาพี่น้อง FC มาเลือกกระเบื้องเบิ่งคร่าวๆครับ ว่าแม่หน่อยเพิ่นสิเลือกแบบใด กับให้มาเบิ่งแบบสามมิติครับ ห้องน้ำแต่ละห้องก็บ่คือกันครับ คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ